ทำไมถึงตี
กูว่าเค็ม คิดยังไงตัดผมทรงนี้
นั่น กากเกิน อยาก ฟันหญิงกี่คน
กูว่าไม่จริง กูว่าไม่จริง ถ้าตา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  ผมให้ตาหน่อง ตาหน่องจะทำได้ยังไง
จะดีเหรอ
ตาลกินขี้เปล่า บาลากากะอืม เราว่าอย่างนั้นน่ะ ถามตาหน่องกลับ อืม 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 ตาหน่องสูใหญ่เปล่า
ขอบคุณครับ ตี เวลาเจียวแข็งทำไง
เฮ้ยเอาใหม่ยัง ต้องต้องลองไปโกนหัวดู ตาล กูสวยปะ
กูว่านะกูอ่ะจะเลิกก็เลิกได้เว้ยแต่ว่า มันก็ยังไม่ใช่ตอนนี้อ่ะกูก็พยายามอยู่อ่ะ งั้นเขาถามต้องกลับแล้วนะ ฟังก่อน เขารู้สึกยังไงอ่ะณตอนเนี้ยความรู้สึกแบบว่าสุขเศร้าเหงาอะไรอย่างเงี้ยเขาอยากรู้อ่ะ ไม่รู้ ง่วงยัง
จำไม่ได้ จริงหรือไม่ ต้านกับ ตีไปมีอะไรกันในห้องน้ำ
กูว่าคิดเหมือนไอ้ตานั่นแหละ
ไม่กูไม่ได้คิดกับเหมือนมันเลยนะ
เร็วๆดิถ้ามีตาหน่องกับตีแค่สองคนอ่ะ
ร้อยหกสิบได้
อ่ะไอ้ต้อง
ทำยังไง
ก็
เอาวะ
ในคุก
ผัดกันเอา
ผัดกัน
ใครเริ่มก่อนอ่ะ
ก็ผัดกันสลับกันไงวันเว้นวันครั้งแรกใครเริ่ม
ใครเริ่มก่อนอ่ะ ลองก่อน
ฮะ
ลองแบบไม่ไหวแล้วหรือว่าสองไอ้ตีจะไม่ไหวก่อน
โอ้ยอย่าง อย่างอย่างเรานะไม่มีเริ่มก่อนอยู่แล้วมีแต่ไอ้ตีอะไร
แล้วเราจะยอมง่ายๆเลยว่าหรือว่าขัดขืนก่อนหรือว่ายอมโดยดีเลยอ่ะ
ไอ้ตีมันบ้ากาม ฮะ ฮะ
ยอมเลยว่าหรือว่าขัดขืนนิดนึงก่อนเฮ้ยตีจะดีหรอหรือว่าอย่างนั้นอย่างนี้แบบหรือว่าแบบ
ไม่ยอม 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 แล้วตีใช้กำลังอ่ะต้องไปขี้ก่อน ขี้ก่อน เฮ้ย เฮ้ย
ทำเป็นตีมา
ว่า
หลอกให้มันหลงรักน้องพี่โอ
อยู่
พี่ไหนละ
อยู่
ในรถอ่ะ
จะมาแกล้งเราเองของจริง
แกล้งว่า
มาแกล้งปลุก ให้เราลุก เองนั้นลืมทั้งนี้
กากนะ
จะแกล้ง แกล้งคนอื่นเอาตัวไม่รอด
ใคร
โอ้ อ่ะ ที่ขอหากินมัน หรือมาไว้ ถ้ามีแฟนก็คงลืมแฟนเนี่ย
อิ่มอิ่มแล้วทำไม
หมุนนอนไม่ได้
ทำไมอ่ะ
จุกท้อง
เกี่ยวอ่ะ
เกี่ยว
แล้วง่วงอ่ะ ง่วงมากอ่ะ แล้วทำไมไม่นอน
มัน
เพื่อ
แล้วเขาคัดบอกอะไรไอ้เหี้ยเล่นไม่ดี
ด่ายับเลยอ่ะเหี้ยเดินแค่นี้แม่งเดินจะไปชนเขา
แล้วได้ค่าจ้างไหม
ได้ได้ให้
เท่าไหร่
ให้ ด่าด่าด่าตอนหน้าเลย
ด่าต่อหน้าพี่หน่องอะนะอายุเท่าไหร่
ตอนนั้น ใช่
ไม่ด่ามันนะ ไม่โกรธเหรอ
แล้วสรุปแล้วสรุปแล้วสรุปหารมา
เราก็ไม่รู้อ่ะไม่รู้ว่าเราตอนนั้นยังไม่รู้ด้วยว่าผิด
แล้วสรุปหารมา
ตอนนั้นยังไม่รู้ด้วยว่าเราผิดผิดเหรอ ไม่รู้ด้วยว่ามันด่าเรา
อ่ะแล้วมารู้รู้ตอนไหน
รู้ว่าเออไหว ไอ้พี่พี่ที่เขาเดินกับเราอ่ะเป็นจังหวะ
เออเขาบอกว่าน้องเดินผิด
เขาบอกว่าน้องเดินเดินเดินใกล้ใกล้ไปอะไรเงี้ยเขาบอกเรา ก็ไม่รู้เขาโทรมาเรียก
เฮ้ย
ถ้าส่งรูปไปแล้วเขาโทรมาเรียก
ที่ไหน
ที่เอ็กซ์นารัชดา
และค่ารถเท่าไหร่
นะ
ค่ารถเท่าไหร่
ถ้ารถไม่เสียขับมอเตอร์ไซค์ไปเลย
แต่งหน้าปะ เดินผ่านเลย
เลยเหรอ
หยิบเลย
มาหาอะไรที่อื่นนี่แหละเดี๋ยวกูให้กันไปกันเอง กำ จ้ะ ความคิดเราใช่ไหมคะเราจากที่ได้ดูคลิปของคุณเจกินะคะก็รู้สึกว่ามันก็แบ่งเป็นโซนนะคะมีโซนตีสองใช่ไหมคะก็บอกเราบอกว่าคนที่เอ้ยมันการดูแลการอะไรคือเหมือนกับการแบบว่าคนเราสามารถควบคุมตัวเองได้ในระดับหนึ่งใช่ไหมคะแต่ถ้าหากเป็นโซนปิดตีห้าหรือไม่ก็เปิดไปเลยตลอดทั้งวันเราคิดว่ามันก็ดีนะเศรษฐกิจจะได้แบบไหลเงินจะได้ไหลมาเทมาเราคิดว่า
อ่า
ถ้ามันควบคุมได้ ก็โอเคเปิดตีห้าหรือว่าจะเปิดตลอดแบบสมมติสิบโมงเช้าอยากกินเหล้าเดินเข้าไปในไนท์คลับในเส้นนั้นมันก็โอเคอะไรอย่างเงี้ยถ้าคิดว่าแบบว่าควบคุมได้เศรษฐกิจก็ไหลสรุปเราคิดว่าทำเหมือนเมืองนอกอย่างที่ยากิบอกโอเค
นึกไม่ออกเบอร์แล้ว ก็ตีห้าแหละอยากเปิดร้านตีเจริญ ก้าวหน้า เปิดโอกาสให้คน มีเวลามาเที่ยวมากขึ้นแค่นั้นแหละ
ถ้าไม่สบายแต่ตอนกินเลย
อ่า